สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูตานะคะ วันนี้ครูตามีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ นิทานจากผ้าม่อนฮ่อมนะคะ มีนิทานชื่อว่า พระแม่โพสพนะคะเด็กๆ ซึ่งในนิทานที่ครูตาจะมาเล่าให้เด็กๆฟังวันนี้ มีทั้งหมด 5 ตัวละครอยู่ด้วยกันนะคะ ตัวละครแรกเลยค่ะ จะมีคุณตาใส่เสื้อสีม่วงนะคะ ในนิทานคุณตาคนนี้จะมีชื่อว่าตาสีนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวละครที่สองนะคะ จะมีเด็กคนนึงค่ะ ใส่เสื้อสีแดงแบบนี้นะคะ ซึ่งสองคนนี้จะเป็นคุณตาและก็หลานนะคะ ตัวละครที่สามค่ะ จะมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีม่วงอ่อนแบบนี้นะคะ ในนิทานคนนี้จะเป็นแม่ม่ายนะคะเด็กๆ ตัวละครที่สี่ค่ะ จะมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีส้มแบบนี้นะคะ ซึ่งสองคนนี้จะเป็นแม่ลูกกันค่ะ จะเป็นคุณแม่และก็จะเป็นลูกชายนะคะ มาดูตัวละครสุดท้ายเลยนะคะเด็กๆ แทนแทนแทน จะเป็นพระแม่โพสพนะคะเด็กๆ ซึ่งในเนื้อหานิทานจะเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆไปตามครูตาเล่าเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
วันนี้อากาศดีจังเลย ทุ่งนาเขียวขจี มีลูกเป็ดเพิ่งตื่นกำลังออกหาอาหารกันใหญ่เลย ธรรมชาติสวยงามจังเลย มีตาสีกับหลานตะวันกำลังนั่งบนแคร่อยู่ใต้ต้นไม้ ตาสีได้บอกกับหลานตะวันว่า
หลานตะวัน หลานอยากฟังนิทานหรือเปล่า ตาจะได้เล่าให้เจ้าฟัง
เรื่องอะไรครับตา ผมอยากฟังนิทานจังเลยครับ
ตาก็รู้สึกว่ามีอาการไอ แต่ไม่เป็นไร ตาตั้งใจจะเล่าให้หลานฟังอยู่แล้ว
ขอบคุณคุณตามากๆเลยครับ คุณตาไอคุณตาก็ยังตั้งใจจะเล่านิทานให้ผมฟังอีก
ตาสียิ้ม วันนี้ตาจะเล่านิทานให้เจ้าฟัง นิทานมีชื่อว่า พระแม่โพสพ
พระแม่โพสพเป็นใครครับตา
พระแม่โพสพก็คือเป็นเทพธิดาที่อยู่ในข้าวไงล่ะหลาน ฟังตานะหลาน ตาจะเล่าให้เจ้าฟัง นานมาแล้ว มีหญิงแม่ม่ายคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับลูกชายที่บ้านหลังหนึ่ง นางยากจนไม่มีแม้เงินที่จะกินข้าว วันหนึ่งนางล้มป่วย จึงอธิษฐานขอพรจากเทวดาว่าหากนางตายไปแล้ว ขอเกิดมาเป็นแม่โพสพที่อาศัยอยู่ในเม็ดข้าว เทวดาสงสารจึงมอบพรวิเศษนั้น เมื่อลูกชายของนางทำนา ข้าวจึงมีความอุดมสมบูรณ์ แต่ลูกชายไม่เห็นคุณค่าของข้าว กินทิ้งขว้าง เวลาทานข้าวไม่เคยหมดจานเลย วันหนึ่งลูกชายเขาก็ได้เดินไปที่โรงนา เขาได้ยินเสียงร้องไห้ ลูกชายเขาก็เลยตะโกนถามว่า
ใครกันมาร้องไห้ที่นี่ ใครมาร้องไห้ที่นี่ ใคร เสียงใคร เสียงใคร เสียงใครมาร้องไห้ที่นี่
ทันใดนั้น แม่ของเขาก็ปรากฏขึ้นมาเป็นพระแม่โพสพ นางจึงบอกกับลูกว่า
ลูกเอ๋ย จงเห็นคุณค่าของข้าวแต่ละเม็ดที่กิน อย่าทิ้งขว้าง
ลูกชายเขาก็ดีใจที่ได้เห็นแม่จึงรับปากในทุกปีจะมีการบูชาพระแม่โพสพ แล้วลูกพระแม่โพสพก็ได้ทำงาน ขยันขันแข็งก็มีข้าวไว้ขาย จนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี <laughs>
โอ้โห คุณตา ผมชอบนิทานนี้มากครับ วันหลังคุณตาเล่าให้ผมฟังอีกนะครับ ผมชอบนิทานนี้มากๆเลย
นิทานจบแล้วนะคะเด็กๆ นิทานที่เด็กๆได้ฟังนะคะ ก็จะสอนเด็กๆว่าข้าวมีบุญคุณแก่เรานะคะ เป็นเหมือนมีจิตใจมีจิตวิญญาณเลยนะคะ เพราะมีแม่โพสพคอยดูแลต้นข้าว ให้เจริญงอกงามนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่มีการทำพิธีกราบไหว้ บูชาแม่โพสพอยู่เสมอนะคะ ก็จะทำให้ ผลผลิตไร่นาอุดมสมบูรณ์ แล้วเวลาเด็กๆทานข้าวนะคะ เด็กๆก็ต้องทานข้าวให้หมดจานทุกครั้งเลยนะคะ ไม่กินข้าวทิ้งขว้าง วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะ เกี่ยวกับ ความเป็นมาของแม่โพสพจากนิทานนั่นเอง จบแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ